รักเสมอ เป๊กสัญชัย อวยพรวันเกิด ธัญญ่า ธัญเรศ อย่างหวาน เมื่อวันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงสาวตัวแม่ธัญญ่า ธัญเรศ เองตระกูล ภรรยาสุดที่รักของสามีนักธุรกิจนอกวงการเป๊กสัญชัย และเป็นพ่อที่ดีของลูกอีกด้วย แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีประเด็นดราม่าต่างๆ แต่ทั้งสองคนก็ยังคงปรับความเข้าใจกันได้ ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเป๊กสัญชัยออกมาโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดภรรยาสุดที่รักผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวบอกเลยว่าความหวานไม่เคยลดลงแม้แต่น้อยหลังจากได้เห็นข้อความดังกล่าว โดยคุณเป๊กสัญชัยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดเมียสุดที่รักนะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานน้อยลงหน่อย และเป็นแม่ที่ดีของลียาแบบนี้ตลอดไป รักนะจุ๊บ แอทธัญญา อันเดอร์สกอร์ ลียา ในเวลาต่อมาคุณธัญญาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าเพิ่มเงินเดือนสิแล้วจะทำงานน้อยๆ ทำเอาหลายคนเข้ามากดไลค์และหัวเราะรัวทันที ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ